สวัสดีค่ะ ต้อนรับชาวราศีสิงห์นะคะ เข้าสู่ channel ณัชชาพยากรณ์นะคะ ต่อจากนี้ไปนะคะ เป็นการพยากรณ์ดวงของพวกเราชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนกันยายน 2564 นั่นเองนะคะ ว่าในเดือนกันยายนนี้นะคะ ดวงของพวกเราจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ต้องบอกว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยถึงแม้มันจะบางครั้งอาจจะติดอยู่บ้าง แต่พวกเราก็เรียกว่าไม่ได้ขัดสนเรื่องการเงินสักเท่าไหร่ ยังมีเงินมีทองหรือมีอะไรก็แล้วแต่มาให้ใช้ไม่ขาดมือนะคะ ก็ต้องบอกว่า <coughs> ในเดือนกันยายนนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ บางท่านอาจจะ ติดขัดทำอะไรไม่ได้ดั่งใจหรือว่าสะดุดในเรื่องการงานนะคะ ในเรื่องการงานอาจจะสะดุดนะคะ รอสักระยะหนึ่ง ในเวลานี้นะคะ ในเรื่องการงานของพวกเราอย่าเพิ่งคิดที่จะทำอะไรนะคะ เรียกว่าเป็นช่วงที่ให้คุณพักผ่อนนะคะ คุณจะทำอะไรไม่ได้ เพราะคืนทำไปมันจะทำให้คุณเจ็บเนื้อเจ็บตัวเปล่าๆนะคะ แต่ก็เรียกได้ว่าฐานการเงินของพวกเราฐานการงานของพวกเราก็เรียกว่าอยู่ในฐานที่ดีนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครในเวลานี้นะคะทำงานอยู่ในองค์กรต่างๆนะคะ ก็แนะนำนะคะ พยายามอย่าไป เขาเรียกว่าอย่าไปมีข้อโต้แย้งกับคนที่อยู่เหนือกว่าเรานะคะ ถึงแม้บางครั้งมันอาจจะมีอะไรที่จะทำให้เราไม่พอใจ อยากจะพูด อยากจะอธิบายหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ในการอธิบายของเรา เขาก็จะมองว่าเราเถียงเขา <laughs> นะคะ มันจะทำให้เราเกิดเรียกว่า ลำบากนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในเวลานี้ถ้าหากมีเหตุใดที่จะต้องมีการโต้แย้งกับผู้บังคับบัญชาหรือคนที่เหนือกว่าเรานะคะ ก็ขอให้ ถอยห่างนะคะ ให้ระมัดระวังตัวเองให้มากที่สุด ไม่งั้นมันจะทำให้เราลำบาก หรือบางท่านอาจจะโดนเลื่อยขาเก้าอี้ โดนโยกย้ายตำแหน่ง เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ให้ถอยลงไป ไม่ใช่ขึ้นสูงนะ ให้ถอยลงไป เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังนะคะ สำหรับคนที่ทำธุรกิจในเวลานี้นะคะ คุณก็เรียกว่าจะต้องมีความอดทน จะต้องมีความมุมานะต่อสู้กับวิกฤตในเวลานี้นะคะ แล้วคุณก็จะผ่านพ้นไปได้ดี ก็เรียกได้ว่าชาวราศีสิงห์เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่มี ไอเดียเป็นคนที่เรียกว่าบางท่านอาจจะมี sixth sense นะคะมี จิตสัมผัสนะคะที่อย่างรู้อยู่แล้วล่ะนะคะว่ามองไปอยู่แล้วล่ะว่ามันควรจะเป็นยังไงอะไรไงหรือบางท่านอาจจะเป็นหมอดูก็ได้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเพราะไพ่หมอดูขึ้นมาตั้ง2ใบนะคะบางท่านอาจจะเป็นหมอดูหรือว่าอาจจะบางท่านอาจจะมีเซนส์ของพวกเราเองอยู่แล้วล่ะนะคะว่าอะไรดีอะไรควรอะไรไม่ควรนะคะ ส่วนในเรื่องครอบครัวความรักนะคะก็เรียกได้ว่าคุณมีความสุขอุดมสมบูรณ์กับครอบครัวนะคะก็เรียกว่า ตกเย็นมากับข้าวเต็มโต๊ะนะคะมีของกินไม่อดไม่อยากกินอยู่อุดมสมบูรณ์ใครจะเป็นยังไงก็ช่างนะคะแม้ว่าวิกฤตเศรษฐกิจจะเป็นยังไงก็ช่างขอให้อุดมสมบูรณ์ขอให้กินอิ่มนอนหลับ เป็นพอนะคะชาวราศีสิงห์เป็นประมาณนั้นนะคะ สำหรับท่านที่มีครอบครัวนะคะก็เรียกได้ว่าคู่ของคุณเป็นคนเก่งเป็นคนที่จับอะไรได้เป็นเงินเป็นทองคิดอะไรในหัวสมองมีแต่เรื่องการเงินนะคะก็เรียกได้ว่า คิดอยากจะทำโน่นทำนี่ทำนั่นนะคะ เป็นเรื่องการเงินทั้งนั้นแต่ตอนนี้ถ้าหากว่าคุณคิดจะทำลงธุรกิจนะคะก็ต้องเบาๆต้องรอแป๊บหนึ่งรอสักระยะหนึ่งแล้วค่อยเดินต่อนะคะ เพราะว่า มันอยู่ในช่วงที่ ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ดั่งใจนะคะก็ไม่นานนะไม่นานนะคะก็จะผ่านพ้นไป แต่จะชัดเจนกับใครบ้างนะคะก็ไว้ท้ายๆคลิปนะคะจะบอกอีกทีหนึ่งว่า คนทั้ง7วันของชาวราศีสิงห์ใครเด่นชัดเรื่องอะไรบ้างนะคะแต่ในเวลานี้พวกเราชาวราศีสิงห์ก็เรียกได้ว่ามีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆมาให้นะคะมีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆมาให้หรือคุณเป็นคนที่มีไอเดียหลากหลายคิดอยากจะทำโน่นทำนี่ทำนั่นนะคะเรารวมไปถึง คือคิดอะไรคุณต้องเป็นในเรื่องการเงินแหละมันจะต้องได้เงินนะคะแล้วก็ความสุขของครอบครัวคุณก็มีอยู่แล้วแล้วก็มีโอกาสได้เดินทางนะคะมีโอกาสได้เดินทางแต่การเดินทางก็เรียกได้ว่าเดินทางไปด้วยมิตรภาพที่ดีจะไปเจอสิ่งดีๆนะคะบางท่านอาจจะได้เดินทางโดยไม่ได้วางแผนปุ๊บปั๊บเดินทางไปเลยอย่างนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ บางครั้งมันไม่ได้วางแผนเนาะนะคะแต่ฐานตลาดฐานการเงินของพวกเราก็ดีที่อยู่อาศัยของพวกเราก็ดีนะคะก็เรียกได้ว่า หรือสถานที่ทำงานของคุณนะคะก็เรียกว่าอุดมสมบูรณ์นะคะบริบูรณ์พอพังที่บ้านของคุณก็มีความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะอยู่กันแบบสุขสบายกินอิ่มนี้พีมันอยู่หลับสบายนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะในเรื่องสุขภาพนะคะก็ให้ระมัดระวัง ความดันเบาหวานนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องความดันเบาหวานหรือแม้แต่ โรคกระเพาะโรคเกี่ยวกับลำไส้นะคะก็ให้ระมัดระวังเนาะ ไปดูกันนะคะว่า แต่ละคนแต่ละวันนะคะจะเด่นชัดยังไงบ้างนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะก็ ให้ระมัดระวังในเรื่อง ถ้าหากว่าคุณกำลังทำงานอยู่ในองค์กรอะไรก็แล้วแต่นะคะก็ระวัง จะโดนเลื่อยขาเก้าอี้หรือจะโดนพัก นะคะพักงานหรือโดนออกจากงานหรือก็ให้ถ้าใครที่ไม่ได้ออกจากงานก็ให้ระมัดระวังอย่าไปกระทบกระทั่งกับผู้หลักผู้ใหญ่เพราะมันจะทำให้เราลำบากนะคะชาววันอาทิตย์ราศีสิงห์เนาะนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะคนที่เกิดวันจันทร์คุณมีโอกาสได้เดินทาง แบบไม่ทันได้ตั้งตัวนั่นเองนะคะก็ให้ วางแผนเมื่อคุณเปิดมาดูนี้นะคุณจะรู้แล้วนะคะคุณเปิด จะรู้ล่วงหน้าแล้วว่าคุณจะได้เดินทางเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวไว้ตั้งแต่ตอนนี้มีโอกาสได้เดินทางนั่นเองนะคะ สำหรับคนที่เกิดวัน อังคารนะคะคนที่เกิดวันอังคาร คนที่เกิดวันอังคารนะคะ เป็นเรียกว่ามีความสุขมีความอุดมสมบูรณ์นะคะมีความอุดมสมบูรณ์มีความ ตกเย็นมาอาหารเต็มโต๊ะนั่นเองนะคะแล้วก็ คุณมีความสุขไม่ได้ทุกข์ร้อนไม่แข่งขันกับใครใครจะอะไรยังไงก็ช่างนะคะเรียกได้ว่าพวกเราไม่ได้สนใจในเรื่องนั้นนะคะใครจะยังไงก็ช่างฉันขออิ่มไว้ก่อนอะไรอย่างนี้นะคะไม่ชอบไปแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกับใครนั่นเองนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ คนที่เกิดวันพุธนะคะคงก็จะมีโอกาสได้เดินทาง ไปโน่นไปนี่นะคะแบบสบายๆไม่ซีเรียสไม่อะไรทั้งสิ้นแต่การเดินทางไปนะคะคุณก็จะได้มิตรที่ดีได้สิ่งดีๆกลับมานะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะวันพฤหัสคุณมีความคิดมีไอเดียที่อยากจะทำโน่นทำนี่หรือมีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆให้พวกเรานะคะมีไอเดียมี บางท่านอาจจะ มี sixth sense ที่ค่อนข้างแรงนะคะ ชาววันพฤหัสเนาะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะคุณจะ ได้ของมีค่าหรือมีคนเอานำของมีค่ามาให้หรือคุณจะหยิบจะจับอะไรก็ได้เป็นเงินเป็นทองนะคะคุณจะได้ของมีค่าได้เงินทำอะไรก็ได้เป็นเงินเป็นทองนั่นเองนะคะสำหรับคนที่เกิดวัน เสาร์นะคะคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ มีความสุขกับครอบครัวนะคะมีความสุขมีความอุดมสมบูรณ์หรือได้ทำธุรกิจกับครอบครัวนะคะที่อยู่กันแบบสบายๆนะคะไม่ลำบากยากเข็ญอะไรมากมายนะคะ เรียกว่าฐานที่อยู่อาศัยของพวกเราก็ดีนั่นเองนะคะ ก็ขอฝากนะคะถ้าหากว่าใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะก็ทักเข้ามาที่ LINE ณัชชาพยากรณ์นะคะ LINE ณัชชาพยากรณ์หรือจะโทรเข้ามาเดี๋ยวจะวางเบอร์โทรไว้ให้นะหรือว่าใครที่อยากจะสักลายมือเสริมดวงเฮงนะคะเพื่อเปิดดวงให้พวกเราได้ทำอะไรได้ไม่ติดขัดได้สะดวกราบรื่นขึ้นนั่นเอง แต่ละเส้นแต่ละลายแต่ละอะไรนะคะเบื้องต้นคือ3เส้นรวย3เส้นไฮโซ ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตช่วยให้คุณก้าวไปสู่ในจุดที่คุณต้องการนั่นเองนะคะใครที่สนใจก็อย่าลืมนะคะทักเข้ามาสอบถามได้ ก็ขอให้พวกเราผ่านพ้น เคราะห์ใดๆที่มีอยู่ให้ผ่านพ้นไปได้นะคะบุญกุศลที่แม่หมอได้สร้างมาขอส่งให้กับทุกท่านได้รับผลบุญนั้นทุกทั่วหน้าการผ่านพ้นผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ